สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนักเทรดคริปโตเคอเรนซีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเทรดเดอร์ทีแอดมินเพจคริปโตเคอเรนซี วันนี้ก็มาช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีเนาะ ปกติแล้วเราจะเริ่มไลฟ์กันประมาณ สองทุ่มนะครับ แต่วันนี้เองถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ใครที่ทิ้งตลาดไปนานๆนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าต้องรีบกลับมาเฝ้ากราฟเฝ้าตลาดกันได้แล้วนะครับ โอเค เมื่อวานนี้ผมพูดถึงอะไรมา recheck ย้อนหลังกันสักเล็กน้อยนะครับ เมื่อวานผมพูดถึงแนวต้านนะครับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า นะครับ หรือว่าเส้นสีฟ้าเส้นนี้นะครับ ก็ เจ็ดโมงเช้านะครับ เมื่อเช้านี้นะ ปิดสามารถยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า ได้นะครับ ส่งผลให้ตลาดเกิดความมั่นใจครับ วันนี้ตลาดยกขึ้นไปถึง สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะ ถือว่าเยอะนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับ แล้วลองดูสิครับ เหรียญฟิล ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหรียญเล็กๆน้อยๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มีให้เห็นถมเถไปเลย เห็นไหมครับ ฉะนั้นการที่ Bitcoin สามารถยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า ได้นั่นหมายความว่าทะลุแนวต้าน นะครับ แต่จะมีแนวต้านในส่วนของ Trend Line อีกราคาหนึ่งก็คือ สองหมื่นห้าพัน ยู เอส นะครับ ถ้าทะลุตรงนี้ไปได้ รอดูได้เลยครับว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเหรียญเล็กๆเนี่ย มีให้เห็นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าดูราคาตอนนี้ทุกๆเหรียญเนี่ยค่อนข้างถูกมากๆนะครับ แล้วการที่มันถูกอย่างเงี้ย คนที่เข้าซื้อเขาก็ไม่เข้าซื้อทีละร้อยสองร้อยหรอกครับ เขาเข้าซื้อทีละล้านทีละสิบล้านนะครับ ก็จะซื้อเป็นวอลลุ่มใหญ่ๆ งั้นทำให้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเกิดขึ้นภายในวันเดียวได้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในสัปดาห์ภายในหนึ่งเดือนหลังจากนี้สามารถเกิดขึ้นได้สำหรับเหรียญเล็กๆนะครับ แล้วก็เข้าสู่ประมาณ ครึ่งปีหลังแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าตลาด ดีเลยนะครับ แต่เดี๋ยวต้องรอดูว่าสามารถที่จะ ทะลุเส้นนี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่สามารถทะลุเส้น trend line นี้ได้ ราคาก็จะต้องร่วงลงมา test trend line ด้านล่างครับ เพราะว่าตอนนี้แนวรับตรงนี้ถูกตัดออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ แนวรับตรงนี้ถูกยกออกไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าแนวรับตรงนี้มันจะสอดคล้องกับเส้น อี เอ็ม เอ ตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้ทะลุไปแล้ว ทะลุไปแล้ว แล้วก็จะยกลงมาแค่ตรงนี้ครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะ อาจจะเป็นอย่างนี้ ผมจะขีดให้ดูความกว้างของกราฟนะครับ มีโอกาสที่จะ แต่ยกแล้วนะ ยกแล้วนะครับ อย่างนี้ยกแล้ว โอกาสทุบลงมาข้างล่างนี่ผมว่ายากแล้วนะครับ กราฟมันจะเป็นอย่างนี้แล้วแหละตอนนี้ นี่ ทีนี้ต้องดูว่ามันจะออกกรอบ sideway นะครับ คือจะทะลุขึ้นไปเลยได้ไหมนะครับ หาเส้น อี เอ็ม เอ เส้นถัดไป ว่าจะเป็น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ จะทะลุขึ้นไปเลยอย่างนี้ไหม หรือจะชนแล้วก็ร่วงลงมารับนะครับ ที่แนวรับตรงนี้ต่อ อ่า จะมีสองรูปแบบนะ อันนี้ผมก็ตัดเลยแล้วกันนะครับ ตืดเดี๋ยวก่อน ผมขีดใหม่เลยดีกว่า ชุด ตืด โอเค ตึ้ง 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 นะครับ แล้วก็ชน ตึ้ง แล้วจะเป็นรูปนี้หรือเปล่า ขอหยุดไว้ตรงนี้แล้วกัน สีแดง เอ้นะครับ นี่คือรูปแบบนะครับที่คาดการณ์นะจากจากนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมนะฮะ ถ้าพรุ่งนี้ เจ็ดโมงเช้านะครับ ทะลุเส้น trend line ตรงนี้ไปได้นะครับ หรือราคา สองหมื่นห้าพัน ยู เอส นะครับ นี่ อี เอ็ม เอ เอ่อ สองร้อย นะครับ ใน time frame week นะ สองหมื่นห้าพัน ยู เอส ต่อหนึ่ง Bitcoin ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เหลือแค่นิดเดียวแล้วนะครับ อีก ห้าร้อย เท่านั้นเอง ถ้าทะลุขึ้นไปได้นะครับ ผมจะทำการเข้าซื้อนะครับ หนึ่ง ล็อตนะครับ ล็อตแรกก่อนเนาะ เอ่อ เราจะแบ่งเป็น สอง สอง ล็อตนะครับ เอ่อ สมมุติมีแสนหนึ่ง พรุ่งนี้ยัดเข้าก่อนเลย ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็อีก ห้าหมื่น เดี๋ยวรอสัญญาณตอนมัน confirm อีกวันหนึ่งนะครับ ก็คือปิดเหนือเส้น trend line ได้อีกวันหนึ่ง เจ็ดโมงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ค่อยเข้าซื้ออีก ห้าหมื่น นะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อรอดูว่าตลาดหลอกไม่หลอก เพราะบางทีมันอาจจะทะลุ trend line ไปนิดนึงแล้วทุบก็ได้นะครับ พวกเจ้ามือรายใหญ่ๆนะครับ เขาอาจจะใช้กลยุทธ์นี้ก็ได้นะครับ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มีความมั่นใจใน indicator ในรูปแบบในกราฟที่เราเรียนรู้มานะครับ เอาล่ะ สำหรับกราฟของ Bitcoin ก็วิเคราะห์ประมาณนี้ก่อนนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าคืนนี้ผมอยากจะซิ่งอะนะครับ ผมอยากจะซิ่งมากๆเลย ผมขอดูหน่อย เหรียญซิลเนี่ยเสี่ยงไปที่จะซิ่งนะครับ อืม ที อาร์ เอ็กซ์ จะหาสัญญาณดีๆ สิบห้า นาทีนะ ผมอยากเข้าไปซิ่งมากเลย ขอดูหน่อยสิ มีเหรียญไหนที่เจอแนวต้านเหมาะๆนะครับ ซิ่งก็คือเข้าไปเล่นฟิวเจอร์นะครับ เนี่ยช่วงหัวค่ำแบบนี้ครับ ต่างประเทศเขาเริ่มที่จะเอ่อเข้าสู่ตลาดเนาะ ดอทนี้น่าสนนะ ย่อลงมานะครับ sideway sideway เตรียมกระโดดรอบที่สอง แต่วันนี้ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขอสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเหรียญไหนดีฮะ เหรียญฟิลนี่กลัวโดนทุบมากเลย เอลรอน ห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เจอแนวต้านกำลังจะทะลุหรือกำลังจะร่วงนะ วอลลุ่มกำลังดีนะครับ เหรียญนี้ สี่ชั่วโมง กระโดดไปไกลแล้ว สิบห้านาที ห้านาที เล่น time frame ห้านาทีไปเลย โอเค มีโอกาสจะกระโดดนะครับ ผมเล่นเอลลอนแล้วกัน ดูซิในไลน์นี้จะสร้างกำไรได้หรือเปล่า เปลี่ยนเป็นสีม่วง นี่ ถ้ามันทะลุ ห้าสิบเก้า ไปได้เนี่ย เราจะมีช่องในการเก็บกำไรได้เยอะเลยนะครับ ขยับขึ้นไปอีก สิบห้า นาที นู่นนะครับ เป้าต่อไปจะอยู่ที่ หกสิบจุดหนึ่งเจ็ด โอ้แคบมาก ต้องเล่นเลเวลเลสสูงสูง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ สิบห้า นาที ย่อยกขึ้นแล้ว วอลลุ่มกำลังมาดี เอลรอน หกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ความเป็นไปได้นะครับ เข้าที่ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ขายที่ หกสิบจุดเก้าเจ็ด จุดคัทลอสอยู่ตรงนี้ หลุด อี เอ็ม เอ ลงมา นี่จุดทำกำไร นี่จุดขาดทุน นี่ราคาที่เรากำลังจะเข้าซื้อ สีน้ำเงิน ประเมินดูครับ โอกาสขาดทุนกำไรพอๆกันนะ ถ้าขายที่เป้านี้กับตัดขาดทุนตรงนี้นะครับ โอกาสตัดขาดทุนพอๆกันเลย สิบห้า นาที ห้า นาที โอเค ผมจัดการแล้วนะครับ เข้าออเดอร์ซิ่งนะ เดี๋ยวดูนะครับ พอผมเข้าออเดอร์เสร็จผมปิดออเดอร์ ปิด ปิดไลฟ์เลย แล้วก็ปิดพอร์ตนอนเลยนะครับ ผมจะไม่มานั่งเฝ้าหน้าจอ ไร้สาระนะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เอลรอนนะครับ ยู เอส ดี ที เข้าซื้อ เอาสัก สามสิบ ยู เอส นี่ครับ สามสิบ ยู เอส นะ เปิดออเดอร์ long ครับ เลเวลเลท ห้าสิบ นะ เดี๋ยวดูราคาเข้าได้เท่าไหร่ครับ ราคาเข้าได้ที่ ห้าสิบแปดจุดเก้าศูนย์ เอ่อ ห้าสิบเก้าจุดศูนย์สองเจ็ด นี่ราคาเข้าผม ห้าสิบเก้าจุดศูนย์สองเจ็ด ห้าสิบเก้าจุดศูนย์สาม โอเค เป้าขาย หกสิบจุดเก้าเจ็ด ตั้งเลยครับ หกสิบจุดเก้าเจ็ด เป้าขาดทุนที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าสอง เห็นไหมครับ ผมจะได้กำไร ห้าสิบ ยู เอส ถ้าเสียเสีย สามสิบเก้า ยู เอส แต่จากการวิเคราะห์กราฟและแนวโน้มเนี่ย โอกาสที่จะขึ้นเนี่ย มีมากกว่า นั่นหมายความว่าตอนนี้นะครับ เอ่อ โอกาสสมมตินะ มากกว่าแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือขาดทุน ถูกต้องไหม แล้วก็มีโอกาสชนะตลาดแล้วถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรมากกว่าอีก สิบ ยู เอส ด้วยนะครับ นี่ สี่สิบ นี่ ห้าสิบ นะครับ ก็เฉลี่ยกำไรความคุ้มทุนขึ้นไปได้อีกนะครับ ก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยงนะ จะเสีย สี่สิบ ยู เอส นะครับ กลับได้ ห้าสิบ ยู เอส แล้วก็แนวโน้มทุกอย่างก็ค่อนข้างโอเค ผมเปิด confirm เรียบร้อยเลยนะครับ ให้มัน run ออเดอร์ แล้วผมก็ปิดไลฟ์ปิดพอร์ตนอนนะครับ ตื่นเช้ามารู้ผลแน่นอนว่าได้กำไรหรือขาดทุนนะครับ ห้าสิบ ยู เอส ยู เอส ละ สามสิบ ก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะ ตอนนี้ สามสิบหก ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่า ลุ้นกัน คิดซะว่าซื้อหวยนะครับ นี่แหละครับคือสายซิ่งในอุดมคติของผม ไม่ใช่มานั่งเฝ้าหน้าจอนะครับ วัดแนวรับแนวต้านเอาไว้แล้วก็ซื้อ แล้วพรุ่งนี้ก็ตื่นมาดูกัน ผมทำอย่างเงี้ยครับ สิบ ไม้ใช้เวลาวิเคราะห์ให้มาก ซื้อเสร็จไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ นอนหลับพักผ่อนไปทำงานอย่างอื่นใช้ชีวิตทั่วไป ถ้ามันได้ก็คือมันได้ ถ้ามันเสียก็คือเสีย ไม่ว่าเราจะเฝ้าหรือไม่เฝ้าก็ตาม แต่บางคนเฝ้าแล้วเจ็บหนักกว่าเดิมก็คืออะไรครับ ไปแก้พอร์ต ช้อนซื้อเพิ่มเข้าไปเหมือนการพนันอ่ะเสียหมื่นก็ลง สองหมื่น เสีย สองหมื่น ก็ลง สี่หมื่น เสีย สี่หมื่น ก็ลงแสนหนึ่งเสียแสนก็ลง สองแสน ทบต้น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 สุดท้ายหมดตัว นะครับนั่นคือการพนันแต่การเทรดคือการวิเคราะห์ นะครับวิเคราะห์แยกแยะนะครับแล้วก็พิจารณาว่าซื้อหรือไม่ซื้อพอซื้อเท่ากับคุณต้องรับความเสี่ยงได้นะครับมีได้มีเสียมีเสียมีได้แต่ผมเทรดแบบนี้สิบครั้งผมชนะตลาดเกินครึ่งเสมอ นะครับชนะหกแพ้สี่ก็ถือว่าชนะและทุกครั้งที่เราแพ้เนี่ยเราเสียประมาณสามสิบ ยู เอส แต่เวลาได้ก็สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบคือเราจะได้มากกว่าเสียเสมอเมื่อเอาจำนวนเงินที่ชนะนับครั้งรวมกันและเอาจำนวนเงินที่แพ้มานับครั้งและบวกลบกันเนี่ย สุดท้ายแล้วเรากำไรเสมอสิบครั้งชนะ เกินครึ่งเราจะกำไรอยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นรูปแบบของผมนะใครอยากจะซื้อตามแล้วแต่เลยอันนี้ไม่บังคับกันเราไม่ได้มาชี้ชวนเรื่องของการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าการลงทุนคือความเสี่ยงต้องศึกษารายละเอียด ก่อนการลงทุนนะครับผมปิด ไลฟ์นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าราคานี้จะมา match ที่ตรงนี้ก่อนหรือ match ที่ตรงนี้ก่อนถ้าร่วงตรงนี้แล้วเด้งขึ้นผมก็ขาดทุนนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นไปไม่ถึงนะครับแล้วร่วงลงมาชนตรงนี้ผมก็ขาดทุนแต่ถ้าไปแตะนิดเดียวแล้วร่วงยับเลยผมก็กำไรฉะนั้นต้องดูว่าจะถึงราคาไหนก่อนกันนะครับไม่ต้องลุ้นนอนดีกว่านะมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ เจ็ดโมงเช้าผ่านทางไลน์กลุ่มนะครับไม่ได้เคลื่อนไหวหลายวันแล้วนะครับเดี๋ยวจะเบื่อเบื่อเงาเงากันเนาะสำหรับค่ำคืนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ